จังหวัดเชียงราย ร่วมกับ สภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงราย โครงการเสริมสร้างองค์กรสุขภาวะในจังหวัดภาคเหนือตอนบน สำนักสนับสนุนสุขภาวะองค์กร สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส เสนอ ลายแห่งความสุข บริษัทชี่เฉียนฟู้ดจำกัด ตั้งอยู่ตำบลเวียงกาหลง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ประกอบธุรกิจผลิตและส่งออกผักและผลไม้ดอง ด้วยนโยบายการทำงานที่ว่า ประทับใจ ปลอดภัย คุณภาพ บริษัทจึงได้พัฒนาคุณภาพสินค้าและการให้บริการมาโดยตลอด โดยดำเนินการภายใต้พันธกิจและเป้าหมายคือ การมอบผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ปลอดภัย และราคาที่สมเหตุสมผล
สุข ผมก็คือไม่ทุกข์เนาะ ไม่ทุกข์เราทำอะไรผมก็ว่าทำใจให้สบาย สิ่งรอบกายสบายตัวเราสบายผมว่ามันก็จะก่อเกิดความสุขขึ้นมาเองคนทำงานณปัจจุบันนอกจากที่จะได้ ผลตอบแทน ของรายได้ แล้วมีสวัสดิการแล้วสวัสดิการอื่นๆที่มันจะเพิ่มเติมมันก็มันก็ควรที่จะเติมเต็มให้กับ กับพนักงานในองค์กร
ตัวดิฉันแล้วก็แฟนทำงานที่นี่ แล้วก็บริษัทให้ค่าจ้าง แล้วก็สวัสดิการอื่นๆเหมาะสมกับงานที่เราทำแล้วก็สามารถไปใช้จ่ายในครอบครัวและส่งให้ลูกเรียนหนังสือได้ค่ะ
บางทีเพื่อนพนักงานด้วยกันเจ็บป่วยหรือว่าเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ซื้อของไปฝากกันอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งปีเนี่ยโรงงานเราจะจัดงานเลี้ยงใหญ่ใช่ไหมคะแต่แต่ในวันนั้นก่อนก่อนจะถึงกิจกรรมตอนเย็นเนี่ยเราจะนิมนต์พระ ที่ ดังๆมาเทศน์แล้วก็ให้ความรู้ให้อะไรเกี่ยวกับศีลธรรมจริยธรรมให้กับลูกจ้าง
เรามีการเล่นกีฬาเรามีห้องฟิตเนส ให้พนักงานได้ ได้ใช้บริการ มีสนามวอลเลย์บอลสนามเซปักตะกร้อ แล้วก็สนามฟุตบอลจะบอกว่าสนามฟุตบอลได้ไหมมันก็คงไม่ใช่หรอกเพราะมันก็เป็นลานซีเมนต์ที่เราเอาไว้เป็นลานจัดส่ง เด็กๆเขาก็จะพนักงานก็จะไป ไปตีเส้นแล้วเขาก็เล่นฟุตบอลกันเองทุกวัน
อย่างที่ทำให้กลุ่มพนักงานเหมา พนักงานต่างชาติพนักงานที่ทั้งหมดในโรงงานนะครับเกี่ยวกับสำนักงานมา มาหัวกันเลยคือบัได้แบ่งทีมว่าเออนี่สำนักงานอันนี้เป็นอย่างคือจัดทีมมาแข่งกันเลยครับถือว่าเป็น เชื่อมความสัมพันธ์กันเลยนะครับ
การอยู่ร่วมกันของที่นี่เนี่ยมันทำงานกันเหมือนพี่เหมือนน้อง แล้วก็การรับฟังความคิดเห็น
ก็คือจะเป็นการนำเสนอของระบบมีประโยชน์อย่างไรกับโรงงานเฮานะครับไปนำเสนอบนเวทีนะครับ
ตอนสิ้นปีเนี่ยเราจะมีงานเลี้ยงเนาะปีนี้อยากจะทานอะไรให้คุณเสนอขึ้นมา
ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นสมองน้อยๆแต่เปิ้นก็ยอมเขาที่จะให้เขาแสดงเอะจะจะ
ทางผู้บริหารเนี่ยก็จะเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาคอยให้ ความช่วยเหลือ แล้วก็ ให้ความ ช่วยเหลือทั้งพนักงานทุกแผนกแบบมีความแบ่งชนชั้นนะคะ
เรามีกิจกรรมที่ ให้พนักงานได้ ตักบาตรร่วมกันทุกๆหนึ่งเดือน
อย่าง Happy Birthday ให้กับลูกจ้าง
ยังเข้าพรรษาเจ้าเปิ้นจะให้เขาไปทำบุญเนาะเจ้าเนาะ
บางทีก็มีกิจกรรมที่จะร่วมบริจาคเสื้อผ้าในฤดูหนาว บริจาคหนังสือเรียนให้เด็กที่อยู่ห่างไกลความเจริญจริงๆแล้วในในห้องประชุมเนี่ยเราจะมีมุมหนังสือใครสนใจอยากจะอ่านอยากจะหาหรือว่าในแม้แต่ห้องห้องคอมพิวเตอร์เนี่ยใครจะมาเข้าอินเทอร์เน็ตจะดูอะไรก็ได้แต่ว่าที่โรงอาหารเนี่ยก็จะมี มีที่นั่งที่พักให้แล้วก็มีสวนหย่อมมีดอกไม้ สวยๆให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
เกี่ยวกับความรู้นะครับก็ตั้งนี้เปิ้นก็จะสนับสนุนเกี่ยวกับการอบรมนะครับเนาะเป็นหลัก ส่งไปอบรมตั้งนอกอย่างนี้นะครับเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างนี้นะครับ
กิจกรรมอื่นๆปีนี้เราใช้กิจกรรมห้าสอ เอากิจกรรมห้าสอเข้ามาใช้เป็นสื่อกลางที่จะทำให้เกิด กระบวนการ ทางด้านการสร้างความสุขไปด้วยในตัว
คือทำให้โรงงานสะอาดแล้วก็ทุกคนเนี่ยมีความช่วยเหลือกันทั้งหมด
เขาสามารถใจใจประสบการณ์ตรงนี้ไปใจกับครอบครัวเขาได้ว่าถ้าสมมติว่าครอบครัวเขาเกิดปัญหาตรงนี้เขาน่าจะเอาตรงนี้มาปรับปรุงได้ก็
เราจะมีเฮฮาทีมเราจะมีโปรโมชั่นทีมนี่แหละไปคอยกระตุ้นให้เขาว่าเนี่ย นี่นะคือสิ่งที่พอคุณทำแล้วคุณเกิดความสุขเห็นไหม
กลุ่มโคฟาเฮฮานี่แหละเขาจะเป็นแกนนำให้ Happy Money ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นรูปธรรมมากขึ้นถ้า ออมกี่ปีต่อเนื่องแล้วถ้าลาออกจากงานไปแล้วส่วนฝ่ายบริษัทก็จะสมทบกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินออมที่คุณออมไว้
เพื่อที่พนักงานอยู่ในเนี้ย ลาออกไปหรือว่าปลดเกษียณไปจะได้มีเงินก้อน ไว้เพื่อที่จะไปหางานต่อหรือว่าไปไปทำธุรกิจอย่างส่วนตัวนี่ครับ
เพราะปกติที่ผ่านมานี่เราจะให้ทุนการศึกษาลูกพนักงานเรียนดีแล้วก็ฐานะยากจนนี่เราก็เคยให้ทุนการศึกษาเราจะมีกิจกรรมวันเด็ก
เขาได้พาลูกแล้วก็ มาร่วมงานเพราะตัวเองกับแฟนทำงานที่นี่ค่ะ
ถ้าในเรื่องของสายงานเนี่ย เราก็จะมี หัวหน้าแผนกแต่ละแผนกคอยดูแลให้อยู่แล้ว
ก็คือจะเน้นนักไปทางการจัดจัดจัดสรรงานนะครับที่ เหมาะสมกับพนักงาน กับความสามารถของพนักงานนะครับ แล้วก็เน้นการทำงานก็คือใจคำว่าทีมนักว่าจะเป็นการหัวหน้ากับลูกน้องครับเพื่อให้เกิดบรรยากาศในการทำงานที่มีความสุข
แล้วงานก็ออกมาตามที่ผู้บริหารวางงานให้ค่ะแล้วก็ถ้างานมีปัญหาหรือว่า มีอะไรที่บกพร่องต้องแก้ไขก็สามารถปรึกษาผู้บริหารได้ค่ะเพราะท่านใจดีให้คำปรึกษาได้ตลอด
ผมมีความเชื่อว่าและผมก็คิดว่าทุกๆคนสามารถดำเนินงานดำเนินกิจกรรมของตัวเองไปได้อย่างเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอน โดยที่ผู้บริหารระดับสูงเองก็ไม่ต้อง ลงมาสัมผัสมากนัก
ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ทั้งพนักงานและผู้บริหารต่างเคารพและเอื้ออาทรต่อกัน ทำให้บรรยากาศการทำงานเป็นแบบพี่น้องที่ร่วมกันพัฒนาระบบการทำงานและสามารถเพิ่มผลผลิตให้กับองค์กร